สบายดีทุกคนวันนี้อยู่กับรถที่ซองรองบรรณาลองสารแล้วกันวันนี้อู้มาลินเอาไปอยู่สองคนไปอยู่นั่งกินมั่วไปนี่พี่แอมออกมาได้แอมอกมาเด้อโดดได้เครฟ้าเดี๋ยวมันนั่งร่งนั่งลงนี่มันจะเข่าขผมหันเดอนนั่งลงนี่เออมาอยู่นั่งนั่งนี่นั่งขัางมาอยู่นะเออเอออ่ะได้ได้ละมามา ไม่ทำบาเบิ้ลทางในกันนะมีเครื่องออมีอะไรเนาะมือนีนน้กูมา <laughs> <laughs> มาอยู่มานาั่งพี่เรลอรถนี้ค่อนข้างวุ่นไป <laughs> น,น,นี่จะดูแบบคิดกับุญสนะุทธแม่ยูนแ่ย <laughs> ูนนักบมา <laughs> อ,อู <laughs> เป็นเดชเปนเดนเดั่งเล่นไปมายู่นั่งนี่แหน่งสิมาเป็นนางโสอยืนยวันนี้นะ นั่เออมาได้นั่งยังไแหละบอกบุญบายนเดนึงกทุกคนไม่ดูเบลไม่ดเาต้องเบาไม่รนเบมิดกอนจัมีนเป็นยืมเพิ่งจุ่นนั้นเอาพนมมาให้นี่เอาพนมให้มื้อนานอู๋ขับมาดินั้งรถนอนตอนนี้กะอูขับก็ใกล้สิกาบล่ะ มาเดย์สุ่ยจนจอนแรงเลยสิบโมงเนาะสิบเอ็ดสิบสองคือมีคุณลุงอยู่ฝั่งไทยจิตอาบก็คิดไม่ได้เออดูแล้วดังอยู่สือซองปากแค้วเฮียงเลจะไม่ยิงกันเลยคือมีคุณลุงฝั่งไทย่นปากเครื่องมาให้แต่อย่างวัฒน์โฮมีอย่างเดียวมันนี้อูมาแนะนำก็เลยว่าชิมมาแกะเบิงน้ำกันเนาะ

เปลียนใครแล้วเปิดขนมไทยใส่ไอเดียมึงไม่ไม่เห็นไม่เห็นมีจิ้งจั่งวะไม่มีอันนีุ้กอันนี้นะทุกคนมัทเรียดโดมโดมมันเป็นกตัวเปลียนเองหรออันนี้กระโดดม่เห็นไม่เห็ดเองอันนี้ต้องเซีย็นมันไม่รอกอันนี้อันไหน ได้หมูเหี่ยวสามถุงเนาะแล้วก็กุ้งอันนี้น่าจะเป็นกุ้งเพคุณว่าเพิคุณคุณบอกว่าคุณเป็กะปิีเออเพิ่นว่ากะปิกระเทียมอ่ะอันนี้คืออะไรมุ้งมุ้งยังไกินได้เลยแบบนี้ <Wait. S 2> ว่าเด็ดสุดกินได้เลยกุพวกว่าฟีดอะไรถูกอันเงเออ นกิได้เี่นะทุกคนได้กุ้งได้กุ้งหวานกับอันนี้กะปิกะปิกุ้ไม่ให้ยังเอาได้กะใส่ตำบะฮูใส่เลยแบบตำเจียวกะปิกะปิอันนี้คืบกะปิอันกะปิงเอาอะไม่้น่แกะบลงสิบเนี่ยส ยูซี่สวนยูซี่สวยกินบอนี้นะใช่ไหมกินแบบแก้วเออเพื่อนโฮ่ะเข้าใจเพื่อนในไว้ข้าใจเลยคิวคิวเมย์ก็จ้าจับจุดของเครื่องใช่ปะมามา ค้เจุดนอ่ะับบุ่นวายมากเลยอะคิดน่บ้างเซียบ้างคบมงแซ่บแซ่บเนาะอันนี้อหอมตั้งปีเน่ยต่ำจมั่งหูบแซ่บนี่อะเพราะว่าเอามาเห็เอิกงยังเกาะืออนยังให้เออนั่งนี่นั่นี่ขอบใจใช่ไหมขอบใจ ขอบคุณเด้อร์องมาคุณขอบคุณมากเออบุณเดอ้อขอบคุณค่ะภาษาไทยพันมาเวลาได้ของจา้างไปคุณยายทางฟังไทยให้วาวงขอบคุณเลยนะนในแบบพวกเขาก็ค่อยลึกยอดว่าภาษาเราครอบใจท่จ<ะ>านใส่ได้เาาญญมื่อทางคุณยายเป็นอันเดียวคำเดียวกินถูก <laughs> เอออาจะมีนะคะชิมบ้างยังม่เห็นอันนี่จะเห็นป้องติ๊งลอยบุมากเกิดอะไรขึ้นบีบมันแซ่บแค่มะกรีดกินมันแบบกินมะกรีดแซ่บป้องเบอร์บลนเบอรบลีนครับ มันเป็นยังไไมเป็นคือชีเนคือเป็นความเป็นวาเนสเซียยินกุ้แดงมันอยู่มากกว่านั่นนะมันอยู่มากกว่ามันอยู่มากกุ้งมักกุ้งอ่ะใช่บอกคอบใจเด้อที่ฝากมาอลาดกินเด้อว่าไหมคอบใจเด้อที่ฝากมาให้แมนูกินเด้อว่าไหมแม่น ก็ใจไดเด้อได้เด้อขอบคุณมากครับขอบคุณมากคับเพื่อนกินทำได้ทุกอย่างคือได้อันทุเรียนไส้ไข่เค็ม,น,มนี่สามถุงได้สามถุงแล้วอันนี้แดงแล้วก็ได้คุงหวานทุงนึ่งแล้วก็ได้กะปิ <c oughs> ใจเด้อที่ฝากเรื่องมาให้ค่ะยังเมื่อน้องสาวจะไปให้น้องมี่ิ่มเลยเนะาะพ่อแม่บางคล่องก,กุ๊บกัได้แต่กุ๊บกันที่แม่เดี่ยวหลังกันอันพ่อลุงผู้ดเดียวกันเนาะเปล่าแมู่ะว่าแม่เดียวกันบอลอ้วนบมเดเกะว่าสิบเกะทุบานเนาะเคยเกะทุบานกับอันเกะกับแม่อีกประมาณมืออื่น วันจันทร์กู่กลับน้องพอม่อื่นมันอาทิตย์ยังทุก่ันได้กลับตรงท้ายพอกลับมากรุ้วอ่นจังสิกลับไปนะวิธีเก็บรักษาควรแช่เย็นอุณหภูมิ5้าหาเองศาสามารถเก็บได้1เดือนนับจากวันปลิหากแช่ช่องฟรีลบสิบแปองศาสามารถเก็บได้นานถึง3เดือนควรเมื่อ่ทานนงนี่นั่งนี่อันเดินก่อน อารวัวนุู้เรีนรยนสวยไครระเบิดแบบ <ไอ S 1> แช่เย็นจะยิ่งเพิ่มความอร่อยคะเออเขาจะบอกว่าแช่เย็น,นอย่งไรเนยงั้นมาให้มาลางแล้วไอ่ได้เปลี่ยนกับปิแบบเขาเรว่ากะปิกะปีอินกุ้งกัยากแล้วเคยกับกะปินี่มันแตกต่างกันนะทุกคนมันมีอันนึงที่เขาจะว่ามันเป็นคือเคยแลโอเปนโอเปน โอเคทุกคนคลิปดีบุญใหม่ทุกคนทุกคนก็ทีว่าอาันนี้เป็นลูกน้องลนเลยเนาะโบวแมน <c oughs> ทุกคนเดินและยังเด็กนี่ลูกน้อยสองคนนีงโบวแม่นะเป็นหลานเป็นหลานเป็นลูกอายเนาะเป็นนะล, <c oughs> ลูกอา,นะายน้องลน <c oughs> แต่ว่าไซส์ชีวิตอยู่กับรถนี่คือคือลูกรถ <c oughs> วั st mm ิสตอเนตับ huh. บือครับบกมืเดียวกับลองสารชิโดงเราินดีตับิสตะอย่างเอันไหน็กับะีิน้ำผิดปลาถูนะเออซื้อปลาถูนะเออซื้อปลาถูน้เอารวกพักไปเฉยต้องขีดกับคอจ้าด้วยล่ะอันนี้วะอันน้ำปลาแดดปินะอืมอืมอนอืมข้างจะบุนไวบุญวมาก ก็คอบใจลุงเด้อที pues ่ปากขนมมาให้กินตลอดนะเพราะว่าเพิ่นเห็นรถมักกินขนมแล nah ้วเพิ่นก็ซ่อกหาแตเนียวแซ่บมาให้กินโอ้โหเปล่ะนแเป็นแล้วมีแด่เป็แซ่บแลาเลยาากานาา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 มาาาาุาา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  คุณบายได้เลยหนึงสิว่าอย่างไรกระไร,ระบบตันโขดกระไรกรแชร์คลิปน้องรถแล้วกันคลิเดอ้อเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกนเจอกันคลิปหน้าเด้อมาดูมัายูมานั่งตรูนี้ไว้นั่งตรงนี้ตรงขับไว้ครอบครัวอู่น <c oughs> ี่ก็จะครอบครัวรถขนาดครอบครัวรถนี่มีแบบรถที<ะ>่มีเอื้อยมีเอือเอ้อยมีอายไลน์โขกันเลยแบบว่าแต่งงานสร้างครอบครัวละ แล้วก็เลยแบบมีลูกมีมีหลานหลายบานตา่างจากน้องอู้คืออ้ายกันอย่างบริษววัทครอบครัวอู้กับบริษัทน้องสายกับบริษัทเนี่ยคือแบบก็ม,มีเลยค่ะถ้าส่วนใลญ่ก็มีแต่เต๋าน้นองมาหาเนาะคือคุกกี้ก,กับอันตุ๊กแล้วกา็มีน้องสายน้องตุกก๊กนั่นอาจก็เป็นน้องเนาะอมีที่ทอดซื้อบริษัทแบบคุญวุ่บวายคือครอบครัวรถครอบครัวรถนี่วุญบวายโอ้ยคันท่าคันท่าว่าอ้ายสร้างครอบครัวไปคือที่วุญบวายเหมือนกันเลยนะครับีลูกพินเต้ามา ยังพันเพิ่มันทีู่ดไยดิติมกจะได้สอเพันาทมมีราคา่ะใส่พุงซอเบอราคาขนมควรแบ่งกินหครั้งคนบอกกินเดียวได้มราคาน่าจะแพงเนาะเพราะว่าทุเดียนกับเพลง อันนี้ก็เครื่องที่ได้ในทุเรียนสามชงแล้วก็กุ้งนวานเหมืนบบหวานกุ้งหวานแล้วก็กะปิกะปิทุกคนนะอู่ย๊งกุ้กคมแตกต่างของกะปิกับเคยมันแตกต่างกันอย่างไรเคยกับเด็กหจักเอาเคยกับพีเคยกับไทพี่ปิ้งใช่ไหมเคยหิ้ง สามารถคอมเมนต์มาที่ช่องโนดได้เเดี in ๋ยวไปอ่านเนาะยวไปอ่านคอมเมนต์ว่ามันแจกตั้งกันยะงไรเนาะต้องหักก็เลยดีนะมันนี้เดได้มันกินเตอร์ปีนี่วะโอเคทุกคนลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบายเชอกันคลิหนะคุณบายมาก